สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีหรือเปล่า ส่วนแพรสบายดีค่ะ เดือนกรกฎาคมก็ได้ผ่านไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำสิ่งที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ในเดือนกรกฎาคมสำเร็จกันบ้างไหมคะ แล้วก็เดือนนี้ก็เป็นการเริ่มต้นเดือนสิงหาคมแล้ว ตามเคยค่ะ เราจะมาวางแผนเดือนสิงหาคมกันค่ะ โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปวางแผนว่าเดือนสิงหาคมเราจะตั้งเป้าหมายอะไรกัน เราจะทำอะไรกันนะคะ เรามารีวิวเดือนกรกฎาคมกันก่อนเลยค่ะ ลองตอบคำถามของแพรดังต่อไปนี้นะคะ โอเคค่ะ อธิบายเดือนกรกฎาในหนึ่งคำ ถ้าให้คะแนน1ถึง10 กับประโยคนี้คุณคิดว่าจริงสำหรับคุณแค่ไหน ในเดือนนี้ฉันลงมือทำเพื่อเข้าใกล้ชีวิตในฝันของฉันมากขึ้น ไฮไลท์ในเดือนกรกฎาคมมีอะไรบ้างคะหนึ่งสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ในเดือนกรกฎาคมคือหนึ่งสิ่งที่ฉันรู้สึกภูมิใจในเดือนกรกฎาคมคือ ฉันจะทำเดือนสิงหาคมให้ดีขึ้นได้อย่างไร เอาละค่ะ ต่อไปเรามาวางแผนเดือนกรกฎาคมกันเลยค่ะ ตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ เดือนสิงหาคมในหนึ่งคำคือ เป้าหมาย 3 สิ่งที่ฉันจะทำในเดือนสิงหาคมคือ แล้วก็แตกเป้าหมายแต่ละข้อเป็นเป้าหมายย่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่ในตารางปฏิทินเลยเพื่อที่เราจะได้ทำมันสำเร็จค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับแพรนะคะ ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาหนึ่งคำที่แพรจะให้เดือนกรกฎาคมก็คือคำว่า focus focus นะคะ ก็คือเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่แพรสามารถโฟกัสในการทำสิ่งหนึ่งสำเร็จขึ้นมาได้นั่นเอง เดี๋ยวแพรจะเล่าให้ฟังนะคะว่ามันคือเรื่องอะไร เดือนนี้นะคะก็ไฮไลท์สำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ เป็นเดือนที่เรามีการล็อกดาวน์นะคะ ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดก็มีจำนวนสูงขึ้นนะคะ ซึ่งน่ากลัวมากๆเลยนะคะ แพรได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้วัคซีนก็คือตัว AstraZeneca นั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้แพรเนี่ยเป็นไข้ไปเลยนะคะ คืนนั้นไข้อยู่ที่ 36.5 ถึง 37 เนาะ แล้วก็อีกวันหนึ่งตอนเช้าก็เป็นไข้เนาะ ก็นั่นก็คือ side effect ของการฉีดวัคซีน แต่หลังจากนั้นก็สบายดีไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เดือนนี้นะคะ แพรได้วาดรูปเสร็จไป 2 รูปค่ะ นั่นก็คือรูปวิวนะคะ ซึ่งแพรวาดให้กับเพื่อนของแพร แล้วก็อีกรูปหนึ่งเป็น portrait รูปที่2นะคะ รูปแรกเป็นรูปของคุณแม่นะคะ ก็คิดว่าพัฒนาขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีมากนะคะ แล้วก็ยังจะต้องฝึกทักษะการวาดภาพต่อไปเรื่อยๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่แพรทำสำเร็จในเรื่องของงานก็จะมีการimprove เรื่องของ communication skill ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแพรวางแผนไว้ว่าแพรเนี่ยจะต้องพัฒนาให้ดีขึ้น โดยที่แพรนะคะได้ทำการ Lead นะคะ communicate สื่อสารใน role ใหม่ให้กับ organization ของแพรได้สำเร็จนะคะ ให้กับทีมที่เกี่ยวข้องทุกๆทีมในแต่ละประเทศเจ๋งไหมคะ ตอนแรกนะคะก็รู้สึกกลัวมากๆเลยว่า เฮ้ย เราจะทำได้ไหม เราจะพูดแล้วเขาจะเข้าใจเราไหมแล้วถ้าเขามีคำถามมาเราตอบได้ไหมนะคะ แต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป วางแผนค่ะ แล้วก็ค่อยๆลงมือทำ อะไรที่ยังไม่ดีก็แค่ปรับเปลี่ยนนั่นเองนะคะ ทุกอย่างมีครั้งแรก และเราทำไม่ดีในครั้งแรก ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำได้ไม่ดีนะคะ เราแค่รู้ว่าโอเค อันนี้คือสิ่งที่เราพัฒนาปรับปรุงได้ สิ่งนี้ก็เป็นการลด imposter syndrome หรือว่าความรู้สึกว่าเราไม่เก่งลงไปสำหรับแพรได้เช่นกันนะคะ ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่แพรรู้สึกว่าโอ๊ยน่ากลัวจังเลย มันจะทำได้หรือเปล่านะ แพรแค่รู้ตัวว่าโอเค แพรรู้สึกแบบนั้นแล้ว ไม่ได้แปลว่าแพรไม่เก่งนะ แต่ว่าสิ่งนี้เป็นทักษะใหม่ แล้วก็เป็นสิ่งที่แพรกำลังจะต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ และทำให้แพรพัฒนาได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ แพรก็ได้ทำ Home Improvement นะคะ ก็คือการทำครัวใหม่ต่อครัวไปข้างนอก เดี๋ยวแพรจะพาไปดูนะ อันนี้คือ kitchen ของแพรเนาะ ปกติตรงนี้คือมีอยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็น kitchen แบบธรรมดานะ แล้วก็มีตู้เย็น แต่ที่แพรทำใหม่คือตรงนี้เมื่อก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของเครื่องซักผ้า แพรก็ทำเป็นแบบเคาน์เตอร์บาร์สูงๆ แล้วก็ติดไฟ มีรูปที่แพรวาดไว้รูปแรกนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำกาแฟ แล้วก็สามารถที่จะแบบนั่งกินอะไรเร็วๆได้ ซึ่งก็ทำตรงนี้ แต่สิ่งที่แพรทำเพิ่มเติมก็คือการขยายครัวออกไปข้างนอกนะคะ ก็คือตรงนี้แพรก็ย้ายไปจริงๆก็ยังแบบไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ก็เอาเครื่องซักผ้าที่เคยอยู่ตรงนั้นออกไปเนาะ แล้วก็ที่วางจานอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้คือซื้อทีวีเครื่องใหม่เพราะว่าลูกทุบทีวีแตกค่ะนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็คือแบบเป็นการ improvement ที่ดี นี่คือแบบ inspiration สำหรับแพรนะ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็น garden เล็กๆ ซึ่งก็มี plan ที่จะทำต่อนั่นเองค่ะ มาถึงไฮไลท์สำคัญสำคัญที่สุดเลยนะคะ แพรได้เขียนหนังสือเล่มแรกสำเร็จสักทีนะคะ เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการรักตัวเอง ถ้าทุกคนติดตามเพจแพรมานะคะ จะรู้ว่าแพรเนี่ยก็คือเปิดเพจนี้มาเพื่อที่จะแชร์ความรู้ด้านจิตวิทยาแล้วก็ประสบการณ์ของตัวเองเนาะในการก้าวข้ามผ่านความทุกข์แล้วก็วิกฤตในชีวิตนะ แล้วก็กลับมามีความสุขสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้นะคะ ซึ่งการที่จะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเราต้องผ่านการเยียวยาเนาะและการเยียวยาเนี่ยก็ทำให้แพรได้ไปรู้จักกับการรักตัวเองอย่างแท้จริง หนังสือเล่มนี้นะคะ แพรใช้เวลาเขียนมานานมาก แล้วก็เขียนสำเร็จเสียทีนะคะ แล้วแพรมั่นใจว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนมากๆเลยค่ะหนึ่งสิ่งที่แพรรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แพรได้เรียนรู้สำหรับเดือนกรกฎาคมเนาะ คือแพรสังเกตว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยแพรจะตั้งเป้าหมายตลอดเลย แล้วก็บ่อยครั้งก็คือทำไม่สำเร็จทำไม่ได้นะคะ เราก็ทำให้รู้สึกท้อ พอมาพิจารณาดีๆแล้วอ่ะ บางเรื่องเนี่ยแพรไปตั้งเป้าหมายกับสิ่งที่แพรควบคุมจัดการไม่ได้เนาะ ก็แพรก็ปรับใหม่โอเคโดยการที่เราตั้งเป้าหมายในสิ่งที่เราควบคุมจัดการได้เช่น เราอาจจะควบคุมจัดการไม่ได้ว่าโอเคสมมติเราอยากที่จะมียอดขายมากเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมจัดการไม่ได้เนาะ แต่ว่าสิ่งที่เราควบคุมจัดการได้ก็คือการสร้างคอนเทนต์อย่างสม่ำเสมอการทำบางสิ่งบางอย่างเสร็จคือเราสามารถเซตระเบียบวินัยตัวเราเองเพื่อให้ทำสิ่งต่างๆเสร็จได้เนาะถ้าเราทำเสร็จแล้วเราก็จะรู้สึกดีและถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเพื่อจะ contribute ให้ outcome เนี่ยมันสมบูรณ์แบบหรือมันสำเร็จขึ้นมาได้เนี่ยเราทำดีที่สุดแล้วก็ถือว่าโอเคนะถ้าสมมุติว่ามันอาจจะไม่สำเร็จมันก็จะมีปัจจัยอื่นๆเนอะซึ่งถ้าเราควบคุมไม่ได้เราก็อาจจะต้องปล่อยวางบ้างนะคะหนึ่งสิ่งที่แพรรู้สึกว่าแพรภูมิใจมากๆเลยสำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะก็คือการเขียนหนังสือเล่มนี้เสร็จนั่นเองจริงๆแล้วแพรเนี่ยอยากเป็นนักเขียนมาตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะและแพรก็การเขียนบทความมาเยอะมากเป็นร้อยๆบทความเลยเนาะแต่ว่าการเขียนหนังสือสักเล่มเนี่ยมันไม่ง่ายเลยเพราะว่าเราจะต้องเลือกธีมหนังสือว่าโอเคหนังสือเรื่องนี้เราจะสื่อสารเรื่องนี้แล้วก็เอาหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องนี้มาทำเป็นเล่ม เราก็ทำยังไงให้มัน smooth ซึ่งแพรไม่เคยทำสำเร็จเลยและครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แพรทำสำเร็จมันคือความภูมิใจอย่างยิ่งเลยมันอาจจะไม่ perfect ในครั้งแรกแต่ว่าแพรทำสำเร็จแล้ว แล้วคุณล่ะครับ มีเดือนในเดือนหน้าเนี่ยเดือนสิงหาคมมีอะไรที่อยากจะทำบ้างนะคะแพรก็มี plan ของแพรแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนหน้าแพรจะมาแชร์กันและสำหรับคนที่สนใจหนังสือนะคะรักตัวเองที่แพรเพิ่งเขียนมานะคะสามารถ คอมเมนต์ว่าสนใจด้านล่างได้นะคะส่วนเรื่องราคาเนี่ยเดี๋ยวแพรจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ